แต่ผมสามารถระลึกชาติได้
อ่า เอ้ย
ยังไงอะพี่
ดูมาริวในการร้องเพลงแล้วผมรู้ว่าชาติก่อนเป็นอะไร
เป็นอะไร
ผมว่าเป็นเต่า
เต่ายังไงอะ
อย่างนี้ไง
ไม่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  เดี๋ยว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 สำหรับจูนจะคิดว่าเขาเป็นยีราฟ
ฮะ ยีราฟเหรอ
พอพี่ดูเวลายีราฟกินผักมันจะยืดคอ
อ่า
แล้วแล้วพี่มาริวเหมือนกันตอนร้องเพลงจะยืดแล้วถ้ามันยิ่งสูงก็จะยิ่งยืดยีราฟยิ่ง
อ่า อ๋อยิ่งเสียงสูงก็ยิ่งยืด
ยิ่งกินผักสูงสูงยิ่งยืดแบบ
ยีราฟมันกินผักเหรอวะ
เออ อ้าวยีราฟมันกินอะไรกินอะไรอ่ะ
ต้นไม้
แล้วต้นไม้ไม่ใช่ผักเหรอ
พืช
เออ
เอาเนี่ย เอาเถอะโอเค
เถียงอะไรกันเรื่องพืชผักวะเนี่ย
แพลวแพลวก็คิดออกอีกอย่างหนึ่งแพลว่าพี่มาริวเขามีไอดอลเป็นไอรอนแมน
อะไรวะ
เออทำไมวะ
ไอรอนแมน
เวลาเขาร้องเพลงเสียงสูงๆใช่ไหมมันก็จะเกิดอาการอย่างนี้
อ่ะ
ใครเคยเห็นมาริวไหมฮะ เอาแล้วแล้วแล้วถ้าไอรอนแมนผสมเต่าผสมยีราฟอ่ะ
ไปท่านี้มั้ง
มันก็ประมาณนี้
โอ๊ย
ไอ้พวกนี้ใส่ไม่ดี
แหม
เดี๋ยวเดี๋ยวที่เรื่องเกิดมามาริวนี่คนนี้นำเลยค่ะบอกด่านิสัยไม่ดี
จริงจริง
จริงๆพี่อ่ะไม่ใช่คนอย่างนั้นเว้ย
ไม่